ความภาคภูมิใจของคนที่มีความตั้งใจย่อมได้รับรางวัล
ไหนล่ะครับโทรศัพท์ใหม่ผมอะ
128 กิกะไบต์ ถ่ายรูปคมชัด5 ล้านพิกเซล
โอ้โห ขอบคุณครับ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้กันเนาะเด็กนักเรียนพวกนี้ สอบไม่ได้กันเลยอะทำการบ้านไม่ได้สักข้อเลยเนี่ยไอ้เจแปนนี่ตัวการเลย ลอกเขาก็ลอกผิด
ครูเพ็ญศรีสวัสดีครับผม
เหมือนรู้ตัวว่าจะมาสอบซ่อม
ผมไม่ได้มาสอบซ่อมครับ
เธอตก เธอสอบตกนะเจแปน
ครูเพ็ญศรีไปทำอะไรมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ทำไม
สวยขึ้นนะครับเนี่ยดูไปดูมานี่ถ้าดูใกล้ๆนี่อย่างกับเด็กจบใหม่
จะเอาอะไร
อุ้ย ครูเพ็ญศรีรู้ได้ไงครับเนี่ย
จะเอาอะไรไม่ต้องมาชมฉัน
ผมอยากได้โทรศัพท์ใหม่ครับ
นี่ อันเก่าแม่เธอยังผ่อนไม่หมดนะเธอยังจะอ้อนใหม่อีกแล้วเนี่ยเจแปน
คือมันตกครับแล้วมันพังครับโทรศัพท์มันรวนครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าให้เฉยๆนี่ถือว่าง่ายมากเลยนะ เอางี้ถ้าเกิดว่าเธอทำข้อสอบได้100 คะแนนครูก็จะซื้อมือถือใหม่ให้เธอ
100 คะแนน
อ่ะไม่รู้นะแลกกับมือถือใหม่อ่ะทำได้ปะล่ะ
ได้ครับ ผมจะเอา100 คะแนนมาให้ครูเพ็ญศรี
เจแปน
ฮัลโหลครับครูเพ็ญศรี
เฮียอะไร
ครูเพ็ญศรี
อะไร
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ผมหรือยังครับ
ซื้อทำไม
ก็ผมอะสอบได้คะแนนตามที่ครูเพ็ญศรีบอกเลยครับผม
เฮ้ยจริงดิ
จริงเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ดู
ความภาคภูมิใจของคนที่มีความตั้งใจย่อมได้รับรางวัล
ไหนล่ะครับโทรศัพท์ใหม่ผมอะ
128 กิกะไบต์ ถ่ายรูปคมชัด5 ล้านพิกเซล
โอ้โห ขอบคุณครับ
มา ขอดูคะแนนให้ครูได้ชื่นชมเธอสิ ครูจะได้โทรไปหาแม่เธอที่สุพรรณ
ครูจะไม่ผิดหวัง นี่ครับ วิชาสังคม7 คะแนนวิชาภาษาไทย6 คะแนนวิชาเกษตร0 คะแนนแต่ไม่เป็นไร คหกรรม8การสื่อสาร2เกือบ50แล้วครับเนี่ยจิตวิทยา10นี้สุขศึกษา7คณิตศาสตร์3ทั้งหมด รวมแล้ว100 คะแนนครับผม หรือครูเพ็ญศรีอยากให้ผมได้120เดี๋ยวผมกลับไปเอาข้อสอบเก่ามาให้
เดี๋ยวก่อน นายเจแปนบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ100 คะแนนหมายถึงวิชาเดียว100 คะแนนเต็ม ไม่ใช่เอามารวมกันทุกวิชาแบบนี้
ก็ครูไม่ได้บอกนี่ครับว่าให้สอบวิชาเดียวให้100 คะแนน ก็นี่รวมกันก็100 คะแนนแล้วครับหรือว่าครูไม่ได้เรียนบวกเลข ครูผิดตรงไหน
ผิดทุกตรง ออกไปเลย
ครูไม่เข้าใจหนู
มึงไปเข้าใจตัวเองก่อน
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า